เสียงกริ่งบอกเวลาเริ่มต้นคาบเรียนแรก ดังขึ้นพร้อมกับเสียงพูดคุยจอแจของเหล่านักเรียนในโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง ที่นี่เป็นโรงเรียนเก่าที่ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ตึกเรียนสูง3ชั้นถูกปกคลุมไปด้วยเถาไม้เลื้อยบางส่วน สนามหญ้าหน้าโรงเรียนกว้างขวาง มีต้นไม้ใหญ่ อายุนับร้อยปี ให้ร่มเงา สภาพภายในอาคารเป็นแบบดั้งเดิม บรรยากาศดูสงบ แต่กลับให้ความรู้สึกแปลกประหลาดบางอย่าง เธอรู้หรือเปล่าว่าเคยมีเด็กคนหนึ่งเรียนอยู่ที่นี่ แต่ไม่มีใครจำเขาได้เลย เสียงซุบซิบดังขึ้นขณะที่ แพรว เด็กสาวที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ เดินผ่านกลุ่มเพื่อนร่วมชั้น คำพูดนั้นดึงความสนใจของเธอทันที เธอจึงแสร้งเดินช้าลงเพื่อฟังให้ชัดขึ้น จริงเหรอ เขาชื่ออะไร ไม่รู้ไม่มีใครจำได้ แม้แต่หน้าตายังนึกไม่ออกเลย แพรวรู้สึกแปลกใจเรื่องแบบนี้จะเป็นไปได้ยังไง คนทั้งโรงเรียนไม่มีใครจำเด็กคนนั้นได้เลยหรือ แล้วทำไมถึงมีข่าวลือแบบนี้แพร่สะพัดอยู่ เธอเริ่มสนใจเรื่องราวของเด็กที่ถูกลืมคนนั้นมากขึ้น และในไม่ช้าเธอก็ได้พบกับบางสิ่งที่ทำให้เธอเริ่มเชื่อว่าข่าวลือนี้อาจเป็นเรื่องจริง เวลาผ่านไปหลายวันแพรวเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างคอยติดตามเธออยู่เสมอ บางครั้งเธอเห็นเงาของใครบางคนสะท้อนในกระจกหน้าต่าง แต่เมื่อหันกลับไปก็มักจะไม่พบใครเลย หรือบางคืนเธอได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ราวกับมีใครเรียกชื่อเธอ วันหนึ่ง ขณะที่เธอเดินอยู่ในห้องสมุดของโรงเรียน เธอเหลือบไปเห็นสมุดรายชื่อเก่าของนักเรียนในปีที่แล้ว เธอลองเปิดดูอย่างไม่คิดอะไรมาก แต่แล้วก็ต้องตกตะลึง เมื่อพบว่าหนึ่งในรายชื่อบนสมุดเล่มนั้นจางลงจนแทบมองไม่เห็น เธอพยายามเพ่งมองมัน และเมื่อเธอเริ่มนึกออกว่าชื่อนั้นคืออะไร ภาพบางอย่างก็แล่นเข้ามาในหัวของเธอ กัน เด็กชายคนหนึ่งในชุดนักเรียนมัธยม เขามีรอยยิ้มเศร้าๆและสายตาที่เต็มไปด้วยความว่างเปล่า แพรวแน่ใจว่าเธอไม่เคยพบเขามาก่อน แต่หัวใจของเธอกลับรู้สึกถึงบางสิ่งที่เชื่อมโยงกับเขาอย่างแปลกประหลาด ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นข้างหลังเธอ แพรวหันกลับไปและพบกับร่างของเด็กชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ในเงามืดของห้องสมุด ในที่สุดเธอก็จำฉันได้ แพรวรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว เมื่อเด็กชายคนนั้นก้าวออกมาสู่แสงสลัวของห้องสมุด กันดูซีดเซียว และดวงตาของเขาดูลึกจนเหมือนมีบางสิ่งถูกกลืนหายไปจากภายใน เธอเป็นคนเดียวที่จำฉันได้ เขากระซิบ ทำไมถึงเป็นฉัน แพรวถามเสียงสั่นกันยิ้มเศร้าก่อนจะค่อยๆบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เธอฟัง กันเคยเป็นนักเรียนที่นี่จริงๆ แต่ไม่มีใครจำเขาได้ เพราะเขาตายไปอย่างเงียบงันไม่มีใครรับรู้ถึงการหายไปของเขา เขาถูกลืมเลือนไปจนกระทั่งพลัวย้ายเข้ามา เธอเป็นเพื่อนคนสุดท้ายที่เคยพูดคุยกับเขาก่อนที่เขาจะหายไป วันนั้นฉันเดินออกจากโรงเรียนตอนค่ำและฉันก็ถูกรถชอนอ เขากล่าวด้วยน้ำเสียงเศร้า แต่ไม่มีใครเห็นฉันถูกลืมถูกทิ้งไว้ตรงนั้น ไม่มีแม้แต่ข่าวแจ้งตาย แพรวรู้สึกถึงน้ำตาที่ไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว ภาพความทรงจำบางอย่างผุดขึ้นมา เธอจำได้แล้ว ก่อนย้ายโรงเรียนเธอเคยเป็นเพื่อนกับกันทั้งสองคน เคยคุยกันในวันสุดท้ายก่อนที่เธอจะย้ายออก และในวันนั้นกันเป็นคนเดียวที่บอกลาเธอ ฉันแค่ อยากให้ใครสักคนจำฉันได้ เขากล่าวเสียงเบาแพรวสูดลมหายใจลึก ก่อนจะเอื้อมมือไปแตะไหล่ของกัน แม้ว่าเธอจะสัมผัสไม่ได้ถึงร่างกายของเขา แต่เธอรับรู้ได้ถึงความรู้สึกของเขา ฉันจำเธอได้กัน เธอพูดด้วยเสียงมั่นคง ฉันจะไม่ลืมเธอ ทันใดนั้นลมเย็นวูบหนึ่ง พัดผ่านร่างของเธอ กันยิ้มบางๆเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ร่างของเขาจะค่อยๆจางหายไปราวกับละอองหมอกที่ถูกสายลมพัดพา โพรยืนอยู่ตรงนั้น ครู่หนึ่งรู้สึกถึงความเงียบงันรอบตัว ก่อนที่เธอจะเหลือบมองไปที่สมุดรายชื่อนักเรียนอีกครั้ง รายชื่อของกันซึ่งเคยจางลงจนแทบมองไม่เห็น ตอนนี้กลับมาปรากฏชัดเจนอีกครั้ง และในวันต่อมาทุกคนก็จำกันได้